กลับมารีวิวกันอย่างต่อเนื่องนะฮะกับ PBIC สองพันสิบห้า Series นะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ยังคงอยู่กับผมทศกัณฐ์และทีมงาน StarTOS อีกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะทำการหยิบปืน พี เก้าสิบ PBIC สองพันสิบห้า ขึ้นมาทำการรีวิวสำหรับปืน พี เก้าสิบ ในซีรีส์ PBIC สองพันสิบห้า นะฮะต้องบอกเลยว่าปืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่มีการปรับเปลี่ยนสเปคออกมาได้โดดเด่นและโหดมากนะ พี เก้าสิบ PBIC สองพันสิบห้า นะฮะมีการเพิ่ม power ขึ้นมาด้วยนะฮะ และ accuracy ก็เพิ่มด้วย และไม่มีการลดสเปคใดๆนะฮะ เพิ่มทั้ง power และ accuracy เลยทีเดียวนะเรามาลองเปรียบเทียบกับ พี เก้าสิบ ตัวซีรีส์อื่นดูนะฮะ อย่างอันนี้นะฮะเป็นซีรีส์ Camo นะฮะที่มี power อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ Fire Rate เก้าสิบสอง accuracy ห้าสิบสี่ นะฮะ คือถ้าเป็นตัว Standard เนี่ย พี เก้าสิบ จะมี power ยี่สิบเอ็ด accuracy ห้าสิบสี่ นะฮะ แต่ว่าในซีรีส์ PBIC สองพันสิบห้า นะฮะ power ยี่สิบสี่ accuracy ห้าสิบห้า นะฮะ power จะเทียบเท่ากับปืน พี เก้าสิบ บางซีรีส์อย่าง เอ็น ซี เอ็น ซี มี power ยี่สิบสี่ นะฮะ บาคูก้ายังมี power แค่ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับผม เรามาดูซีรีส์อื่นกันต่อนะฮะ พี เก้าสิบ จี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ จี SL ก็ ยี่สิบเอ็ด นี่ อันนี้ พี เก้าสิบ ดี มี ยี่สิบสี่ เหมือนกันนะฮะ ก็คือเป็น max เรียกว่า maximum ของเซตอื่นๆเหมือนกันนะ คือ power เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่ เรามาลองเปรียบเทียบกับ คิสวี ดูนะฮะ อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว งานนี้คิด วี มีน้อยใจ คิสวี นะฮะ power ยี่สิบเอ็ด นะครับผม power ยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ พี เก้าสิบ PBIC ตัวนี้นะฮะ power มาแล้ว ยี่สิบสี่ accuracy ห้าสิบห้า นะฮะ แต่ว่า accuracy ก็น้อยกว่านะฮะ แต่ในเรื่องของความแม่นยำในการยิง พี เก้าสิบ ต้องบอกว่ายิงดีกว่าแน่นอนนะ ยิงดีกว่ายังไง มันมีความแตกต่างกันนะฮะ ยิงมันลักษณะการยิงยับไม่เหมือนกันนะ fire rate fire rate ปกตินะฮะ เท่าเดิมอ่าแต่ถ้าเทียบกับคิสวีเนี่ยต้องน้อยกว่าหนึ่งหน่วย น้อยกว่าหน่วยเดียวนั่นเอง ความเร็วในการลั่นบอกแล้วว่า ด้วยความที่เอกลักษณ์มันเป็นปืนกลเบานะฮะ มันยิงเร็วยิงรัวอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเล่น พี เก้าสิบ กันในคลิป video นี้นะ เราจะมาทดสอบกัน ขั้นแรกก่อนเลยนะฮะ มีคนถามว่าเล่นปืนกลใส่ไอเทมอะไรบ้าง แน่นอนนะ หัวกระสุน damage นะฮะ ใส่ไปเลย อย่าลืมไม่ควรขาดอย่างยิ่งนี่ฮะ หัวกระสุน damage นะฮะ ใส่เข้าไป ฉายา ต้องบอกก่อนว่าในการเล่น พี เก้าสิบ มีการใส่ฉายาได้หลากหลายรูปแบบมากนะฮะ บางคนก็อาจจะใส่คุม บางคนก็อาจจะใส่มือสังหารงับ บางคนก็อาจจะใส่ผู้บุกรุกจอมเจ้าเล่ห์นะ คือมันได้หลากหลายมากนะ คือถ้าให้ไล่ตามความ soft ไปจนร็อกแล้วก็ไป hard hard rock อะไรประมาณนี้ก็คือ ปืนสัตว์ป่าคุ้มข้างนะฉายานี้ก็คือจะ soft ๆหน่อยพอเริ่มร็อกขึ้นมานิดนึงก็จะเริ่มใส่เป็นฉายามือสังหารลับนะแล้วก็พอเมทัลเมทัลหน่อยก็นี่เลยผู้บุกรุกจอมเจ้าเล่ห์นะเป็น ฉายาสากลของปืนกลทุกชนิดนะเอาจะเริ่มใส่กันที่ฉายาคุมปืนก่อนเลยนะ สามฉายานี้มีผลยังไงบ้างนะอธิบายตรงหน้านี้เลยแล้วกันนะฉายาคุมปืนนะฮะก็คือจะได้รับการควบคุมแรงถีบปืนเพิ่มขึ้นในเลเวลสี่หมายความว่าปืนก็จะยิงง่ายขึ้นแรงถีบน้อยลงนะฮะในขณะเดียวกันก็จะสูญเสียความเสียหายระยะไกลไปที่เลเวลสี่เหมือนกัน ได้อย่างเสียอย่างนะฮะอ่ะโอเคเรามาดูกันที่แบบแรกก่อนเลย นะฮะ ต้องบอกเลยว่า พี เก้าสิบ เป็นปืนที่ ถ้าพูดถึงคนเล่นจริงๆยิงยิงแม่นๆนี่บอกเลยว่าแม่งดีกว่าอาร์คอีกนะ แต่ติดอย่างเดียวก็คือ damage มันไม่สู้กันนะ damage อาร์คสูงกว่าการยิงกดตัวก็จะทำได้ดีกว่าในขณะที่ พี เก้าสิบ ก็สู้เขาไม่ได้ในเรื่องนั้นแต่ในเรื่องของการยิงนะอ่ะชิดกำแพงเลยชิดกำแพงนี้เลยกำแพงนี้เลยกำแพงชิดเลยหน้ากระดานเลย นะฮะ พี เก้าสิบ ถ้าพูดถึงว่าเราเรายิงแบบ เดี๋ยวนะรู้สึกเมาส์มันเร็วๆไปหน่อย อ่า ถ้าพูดถึงว่าการยิงเนี่ยมันจะมีสองประเภทนะคือการยิงค้างยิงค้างแบบนี้นะฮะแล้วก็ปึ๊บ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 ลากหัวนะมันจะมีแนวอิ่มตัวเหมือนกันนะฮะอ่า หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการยิงชุดนะฮะส่วนใหญ่แล้วการยิง พี เก้าสิบ ชุดเนี่ยจะยิงสองนัดนะเพราะว่านัดแรกเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นการปอกหน้ากากนะเนี่ยเดี๋ยวเราดูนะ สองนัดยังไงก็แตกนะฮะอ้าวนัดที่สองไม่โดนซะงั้น นะ เนี่ยฮะ อ่านัดที่สองไม่แตกนะ เป็นการปอกหน้ากากนะฮะ เนี่ยฮะ คือถามว่า พี เก้าสิบ นะก็คือถ้าคนเล่นจริงๆเนี่ย คลิกกิ๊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 กนะฮะคือบอกเลยว่ากระสุนตกตรงเป๊ะนะฮะ กระสุนตกตรงแต่คนยิงไม่โดนนะฮะเนี่ย โอ้โอ้โอ้อ้าวอ้าวมันอยู่ตรงกลางอะยิงไม่โดนอะไปโลกโยกซ้ายขวาอ้าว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 หลบอีกแล้วหลบหลบนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกลักษณะการยิงหนึ่งของ พี เก้าสิบ ก็คือยิงทีละนัดนะฮะหรือระยะไกลเนี่ยบางคนก็ได้ยิงทีละชุดนะฮะ นี่ฮะ อ้าวหมวกหลุดแหมกว่าจะตายได้นี่ทีนี้นะฮะอีกวิธีการยิงหนึ่งก็คือเหมือนเดิมก็คือเราจะยิงแบบว่าลากค้างนะฮะยิงลากค้างยิงยังไงก็คือกดไปเลยนะฮะแล้วก็ดูที่เลเซอร์นะฮะพอเลเซอร์ได้แนวแล้วก็ยิงลากอย่าให้มันต่ำไปนะฮะถ้าต่ำไปก็ไม่โดนอ้าวนี่แหละ กระสุนเจ็ดสิบห้านัดนะฮะลูดเพลินมากบอกเลยนะไปยิงใกล้ๆดีกว่าแหม นี่แล้วก็ป้าป้าป้า นี่หมดแป๊บเดียวหมดเจ็ดสิบห้านัด เวลาเล่นก็พยายามดูที่เลเซอร์เป็นหลักนะฮะ ใช้เลเซอร์ในการยิงเป็นหลักนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปเกิดใหม่ก่อน บัม อันนี้ผมเอา พี เก้าสิบ ตัวนี้นะฮะมาทำการใส่ฉายาเอ่อ ใส่ฉายาฉายาฉายาคุมปืนนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะต้องการ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เต็มนะฮะเราอยากดู damage หน่อย อ่ะไปไปเกิดใหม่ซะปับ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  อ้าวไม่โดนโอ้โห คนเล็งกลางนะฮะปืนมันตรงอยู่แล้วนี่นะ หมวกหลุด <laughs> ยิงด้านหลังหมวกหลุดอ่ะร้อยสามสองเต็มมา เรามาดูกันว่าความแตกต่างของ พี เก้าสิบ ในการยิงเทียบกับอาร์คเลยแล้วกันเนี่ยเราจำได้อาร์คระยะประมาณนี้ถอยหลังบิกเอเดินหน้าบิกเดินหน้าบิกเดินหน้าบิก ติดอ่าอันนี้ก็เกือบจะกลางๆนะเลยกลางๆมาหน่อยนึง อาร์คระยะนี้ พี เก้าสิบ ดูซิว่ากี่นัดตายถ้าเทียบกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ตายนะฮะหกก็ยังไม่ตายเจ็ดนัดนะฮะ พี เก้าสิบ นี่ขนาดว่าเป็น พี บี ซี สองพันสิบห้า นะฮะเพิ่ม damage มาสามหน่วยแล้วนะฮะ damage เพิ่มมาสามนะฮะจาก standard เพิ่มมาสามแล้วแต่ว่ายิงเข้าที่ลำตัวก็ยังเจ็ดนัดตายนะฮะลองหน้ากากที่ไม่ใช่หน้ากากที่บวก damage มั่งนะฮะเอ้ยบวก defense เอ่อดิมี่เลยหันหลัง อ่า ดูซิว่าหกนัดหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลือเท่าไหร่
สิบเจ็ด
เหลือสิบเจ็ดนัดที่หกตายแฮมแลนด์นะฮะ พี เก้าสิบ PB ซี สองพันสิบห้า สังหารศัตรูได้ในหกนัดนะฮะอันนี้เป็นเอ่อฉายา ฉายาฉายาคุมปืนนะคุมปืนที่จะเสียความเสียหายระยะไกลด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเรามาลองดูฉายาอื่นกันบ้างนะเราจะใส่รอบนี้เราใส่เป็นฉายาสไนที่บวก damage นะฮะอ่า เราดูกันซิว่าบวกมาเยอะหรือเปล่าคนแรกที่ยิงโดนจำ damage ตัวเองได้ไหมว่าเหลือเท่าไหร่ตอนนัดที่สามที่สี่ ไม่ได้ชัวร์ช่างแม่งเถอะ ยิงไอเวเวแม่งเด็กสมาธิสั้นชิบหาย เปลี่ยนคนเนี่ย นี่ รอบนี้เราเปลี่ยนฉายามาแล้วนะฮะ ฉายานี้นะฮะจะมีผลยังไงฉายาสไนนะก็คือจะเพิ่มความเสียหายระยะไกลในขณะเดียวกันก็จะทำให้ปืนเราลั่นช้าลงนะแต่ผมกลับมองว่าการที่ทำให้ปืนลั่นช้าลงเป็นเรื่องดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าปืนลั่นช้าลงเราก็ทำให้เราคุมปืนได้อย่างง่ายดายขึ้นนัดต่อนัดได้อย่างง่ายดายขึ้นนะฮะก็อยู่ที่มุมมองนะ นะฮะ เล็งแนวหัวหน่อยอ่าตามไปอ่าตามอ่าตามอ่าอ่าไม่โดนอ่าตาม โอ้โหอย่าบอกนะว่าเออโอ้โหตายให้สักสองตัวนะเกือบจะน้อยใจยิงไปตั้งเจ็ดสิบห้านะตายสองตัวพระเจ้า นะก็นะยังคงลูดหัวได้เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าการยิงนัดต่อนัดก็จะ ต้องบอกว่ามันก็ช้าลงนะช้าลงนิดนึงไม่นิดนะพอสมควรนะก็ไม่เห็นผลเยอะเท่าไหร่ก็ช้าลงหน่อยนึง นะทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง damage กันดูบ้างนะฮะ เมื่อกี้ดิมมี่ตายนัดที่ห้าใช่ไหม หรือนัดที่หก
ที่หก
นัดที่หกอ่ะนี่เรามาดูกันยังไงมันก็หกนัดตายเหมือนเดิมอยู่ดีนั่นแหละอ่ะดิมมี่มา หกนัดตายเหมือนเดิมอยู่ดีนะแต่เราจะดูกันว่าตอนนั้นดิมมี่เหลือเท่าไหร่นะนัดที่ห้า
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเหลือเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าฮะ เอ้ยมันเหลือเท่าไหร่นะตอนนัดที่สี่เหลือเท่าไหร่
เหลือยี่สิบ
นัดที่สี่เหลือยี่สิบนะโอ้โหเฮ้ยฉายานี้มัน เยอะขึ้นขนาดนี้เหลือเนี่ยมาใหม่มาใหม่มาใหม่ ดิมี่มาใหม่ นัดเดียวเหลือเท่าไหร่
ร้อยสี่
ร้อยสี่หมายความว่าทำ damage ไปเท่าไหร่เอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะกูได้คำตอบยี่สิบแปดโว้ย
เท่าไหร่วะ
โอ้ร้อยสามสอง
พิมจำได้ว่าก่อนไอฉายาตอนแรกอะร้อยเหลือร้อยร้อยเท่าไหร่ไม่รู้อะร้อยสิบหรือร้อยยี่สิบเนี่ยแหละ
อ่า อ่า ดีมจำได้แต่เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ว่ะ
กว่ากว่า เอ้ย
ร้อยสิบกว่าๆแหละร้อยยี่สิบกว่าๆก็ damage ก็สิบกว่าแล้วแหละโอ้โห
ไม่ก็มันเหลือเหลือเยอะกว่าเออ
นะก็ถือว่าทำ damage ไปต่อนัดเนี่ย ยี่สิบแปดนะฮะยี่สิบแปดในระยะไกลๆนะฮะ โห ยี่สิบแปดอ่ะเดี๋ยวเราลองระยะใกล้กันดูบ้างดีกว่า ว่าระยะประชิดเนี่ย ของเดิมถ้าเราไม่ใส่ฉายานี้เนี่ยมันยิงเท่าไหร่นะหกนัด เออทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเป็นอันนี้ล่ะ แต่ฉายาคุมปืนมันลด damage อยู่แล้วด้วยนะต้องเข้าใจด้วยความที่ว่าฉายาคุมปืนมันลด damage เออ ถ้าจะเทียบ damage กันจริงเนี่ยต้องเอาฉายา snipe ไปเทียบกับฉายาลั่นเพราะว่า damage มันเพิ่มกับไม่ไม่ลดอ่าแต่อันเนี้ยเราเรากำลังเอา damage เพิ่มกับ damage ลดมาเทียบกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเห็นความแตกต่างเยอะอ่ะหันหลังเลย อืมเหลือเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
เหลือร้อยหนึ่งนะที่แรกเหลือเท่าไหร่ ถ้าระยะไกลอ่ะมันยี่สิบแปดใช่ไหม เหลือร้อยสี่
ร้อยเท่าไหร่วะเออ
ร้อยสี่เพราะฉะนั้นก็คือ ด้วยความที่ว่าระยะมันเปลี่ยนด้วยนะฮะระยะยิ่งใกล้ damage ก็ยิ่งแรงระยะยิ่งไกล damage ก็จะยิ่งลดลงนะฮะอ่าอันนี้เป็นธรรมชาติของการยิงอยู่แล้วทีนี้ต้องอธิบายความแตกต่างของการใส่ฉายานี้นะฮะคือมันจะบวกความแรงขึ้นนะในฉายา snipe บวกความแรงแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ปืนลั่นช้าลงแต่มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอปืนลั่นช้าลงการคุมปืนก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะฮะสังเกตดูว่าถ้าผมยิงทีละนัดต๊อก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 อันนี้ด้วยความเร็วคงที่นะฮะ สังเกตดูครับว่ากระสุนมันจะ รูเดียวเลยนะฮะเนี่ยมันจะคุมได้ง่ายขึ้น ถ้าเวลาคนยิงชุดเนี่ย มันก็มันผมมองว่ามันทำให้ปืนมันยิงง่ายขึ้นนะ เฮ้ยหมวกหลุดบ่อยจุง อืม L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  นะ มันก็แล้วแต่แล้วแต่คนถนัดเด็กก็คือมาแนะนำให้ดูกันว่าเออผมลองเปลี่ยนฉายาดู นี่เรามาลองเปลี่ยนฉายาอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือฉายาลั่นกันบ้างนี่ อันนี้แหละ ถ้าจะเปรียบเทียบ damage ต้องอันนี้แหละนะ เมื่อกี้ดิมี่พอจำ damage ได้ใช่ไหมฮะ นัดหนึ่งมันเหลือเอ่อ้
จำได
รู้เมียจะเชื่องเลยจำได้จำได้ของมึงเนี่ย <laughs> นัดหนึ่งนะฮะมันก็จะตกประมาณ ยี่สิบแปด นะ power ทำ damage ไป ยี่สิบแปด แต่ถ้าเรายิงระยะประชิดเนี่ย เมื่อกี้ฉายาสไนยิงระยะประชิดทำ damage ได้ สามสิบสองนะฮะ เพราะว่ามันเหลือ หนึ่งร้อย พอดีใช่ไหมฮะ
ได้
อืม ถ้าไม่ไม่ท้วงมันก็คงจำไม่ได้หรอกนะ เอ่อ ตัวไหนวะเนี่ย อ่ะ เราลองระยะประชิดกันก่อนเลย ขอเดาว่ารอบนี้จะเหลือ หนึ่งร้อยสี่ อ่ะหันหลัง เออ
แต่ร้อยหนึ่ง
ฮะ เหลือร้อยหนึ่งเหรอ จริงเหรอ เหลือร้อยหนึ่งเหรอ
ใช่
อ่ะ งั้นไปตายก่อน ไปตายแล้วกลับมา อ่ะ นะ ก็ฉายาลั่นสี่ อธิบายก่อนว่าฉายานี้นะฮะ คือจะเสียสูญเสียการควบคุม แต่ได้ความเร็วในการลั่นที่มากขึ้นนะ เจ้าฉายาตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะเหมาะกับการลูดหัวเป็นอย่างมากนะ แต่ข้อเสียก็คือปืนก็จะคุมยากขึ้นพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เล่นฉายานี้ก็ต้องใช้ฝีมือในการควบคุมพอสมควรนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะลองยิงระยะไกลดู อ่ะ เหลือ หนึ่
ร้อยแปด
งร้อยแปด นะฮะ ถ้าเราใส่ฉายาที่บวก damage เนี่ย ในระยะนี้นะฮะ คือมันสามารถทำได้ หนึ่งร้อยสี่ ก็คือต่างกัน สี่ หน่วย สี่ หน่วยต่อนัดเลยนะฮะ ในระยะนี้ สี่ หน่วยต่อนัด ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็เปรียบเทียบฉายากัน จริงๆแล้วถ้าถามผมว่าเล่นแบบไหนใส่อะไรดีสรุป สรุปแล้วใส่ฉายาอะไร สรุปไม่ได้ เพราะว่าทุกวันนี้ พี เก้าสิบ ก็มีการใส่ฉายากันหลายรูปแบบมาก เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่แล้วเราถนัดแบบไหนนะฮะ นี่ ปืนมันแม่นแต่คนยิงมันกากนะ ปืน ที เก้าสิบ มันเจาะทะลุทะลวงอยู่แล้วนะฮะ ข้อเสียของปืนมีเพียงอย่างเดียวก็คือในเรื่องของ power มันเบาไปหน่อยนะ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะซีรีส์ PBIC สองพันสิบห้า มันให้ power มาอีก สาม หน่วยนะฮะ power ปืน พี เก้าสิบ ตัวนี้นะฮะ มี power อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ ยี่สิบสี่ ในขณะที่ตัว standard นะฮะ มี power อยู่แค่ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเอง เดี๋ยวก่อนไปเอา standard มายิงให้ดูเลยแล้วกันนะฮะว่ากี่นัดตายอะไรยังไง อ่า อันนี้เราจะใส่ฉายาปกติที่ไม่ใช่บวก damage เอ้า เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ลืมว่ากี่นัดตายอ่ะ กี่นัดนะ
ก็ เท่ากันน่ะแหละ
เท่ากัน เพราะว่ามันแตกต่างกันแค่นิดหน่อยเดียว
อืม
แต่หน่อยนึงเนี่ยมันก็ไม่เกินจำนวนกระสุนหนึ่งนัด เพราะฉะนั้นมันก็เลยตายนะ โอเค เราลอง standard ทีนี้ปืน พี เก้าสิบ เนี่ย คือด้วยความที่ว่า มันไม่กลายเป็นปืนยอดนิยมเพราะปืนมันเบา มันยิงตัวไม่ค่อยตายนะมันยิงตัวไม่ค่อยตาย เพราะว่าเออพอตรงจุดนี้เนี่ย การเล่นจริงมันก็เลยทำให้ปืน พี เก้าสิบ เสียเปรียบนะฮะ ทีนี้เราตัว standard ที่มี power กระจุกกระจูนะฮะ แต่ด้วยความที่ปืนมันมีความแม่นยำอยู่แล้วนะฮะ มันอาจจะเป็นปืนที่แบบว่าหลายๆคนคงชอบมัน เพราะว่ามันยิงได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ยิงลูดหัวง่าย ยิงเคาะป๊อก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 ได้ดีกว่าปืนอาร์คด้วยซ้ำนะ อ่ะ หันหลังโหลด ปุ๊ก
ร้อยสิบ
เหลือร้อยสิบนะฮะโอ้โหแทบช็อก ทำ damage ไปแค่ยี่สิบสองหน่วยเท่านั้นนะฮะ อ่ะ เราลองดูว่ากี่นัดตายเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า
หกนะ
หก นัดที่หกตายนะฮะ ถ้าเป็นซีรีส์เอ่อ ไอ ซี รู้สึกว่าจะห้าอ่ะ เดี๋ยวลองดูสิ อ่า ดื้อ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  อ่า ไอ ซี สองสิบห้านะฮะ เรามาดูกันว่า ห้าหรือหกนะฮะ ถ้าหกก็ fail เลย อ่า หันหลังโหลดดิมี่มาหันหลังเลย อันนี้มัน
เอาเวออกไปดิ
เวออกไปดิ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกเหมือนกันแต่นัดแรกนัดแรกเกิดร้อยแปด
หกเหมือนกัน นะฮะ หกเหมือนกัน นัดที่ห้าเหลือเท่าไหร่จำได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย มา มาใหม่ มาจะดูกันซิว่ามันต่างเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือเท่าไหร่
เหลือสิบสอง
เหลือสิบสองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเอา ตัวธรรมดามาดูนะฮะ ด้วยความที่มันแตกต่างกันไม่เยอะนะฮะ มันเลยหกนัดตายเหมือนกันนะ เอ่อ ตัวธรรมดา อ้าว ฮาร์ปเลยปืน เอา เมา เมา อ่า นะ นี่เลย อันนี้เป็นตัวธรรมดานะฮะ อ่า หันหลังลูก หันหลัง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เหลือยี่สิบสอง
ยี่สิบสองนะฮะ ยังไงอีก อีกนัดนึงมันก็ตายอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นมันต่างกัน เห็นต่างกันประมาณ สิบ damage สิบ กว่า damage นะฮะ
สิบ
สิบสอง damage นะ แต่ยังไงซะมันก็ตาย ตายอยู่ดี นะ คือ สิบสอง damage มันก็ต้องใช้หนึ่งนัดอยู่ดีนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันตายนะครับผม ก็สำหรับ พี เก้าสิบ ในซีรีส์ PBIC สองพันสิบห้า ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ เพิ่มความแม่นยำเป็นซึ่งมันเป็นจุดเด่นของการยิง พี เก้าสิบ อยู่แล้วนะฮะ พี เก้าสิบ ก็จะแม่นขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ และ power ที่มันเป็นจุดด้อยของตัวปืนก็ถูกอุดขึ้นมาด้วย power ที่เพิ่มขึ้นมาสามหน่วยเนี่ย power เป็น ยี่สิบสี่ accuracy เพิ่มมาหนึ่ง กระสุน เจ็ดสิบห้า เพียงพอต่อการใช้งานโคตรๆนะ ก็ถือว่าปืนนี้ผ่าน ผ่านเลยแหละนะ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับปืน พี เก้าสิบ PBIC สองพันสิบห้า ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ควรค่าแก่การสะสม เพราะมันปรับสเปคมาโหดจริงๆนะปรับสเปคมาดีจริงๆนะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับคลิป video นี้ก็ขอบคุณทีมงาน STARTOS ที่มายืนเป็นไก่ให้เรายิงกันในวันนี้อ้าวหนูกู พี วี พี กันทั้งนั้นอ้าวอ้าวแม่งตีกันละ โอเคนะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าอย่าลืมติดตาม Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ
บาย
บา ย
บาย